คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาเช้าวันศุกร์เป็นการพบกันระหว่างลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทวันนี้เปิดบ้าน เอฟ ที เอ็กซ์ Arena ต้อนรับการมาเยือนของ Brooklyn Nets ครับ โดยโค้ชของไมอามี่ฮีทเจ้าบ้านยังคงเป็นเอริกสโปสตราครับ วันนี้จะได้ดวลกับโค้ชของ Brooklyn Nets คือชาร์กวอนครับ ก็ถ้าเทียบชื่อชั้นกันแล้วครับ ทางด้านของเอริกสโปสตราโค้ชของไมอามี่ฮีทครับดูดีกว่าชาร์กวอนนะฮะมีความเก๋ามากกว่าครับ ผลงานเกมล่าสุดของไมอามี่ฮีทครับก็สามารถเก็บชัยได้ หก เกมรวดเกมล่าสุดสามารถเอาชนะชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยห้า ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับฝั่งไมอามี่ฮีทเป็นจิมมี่บัตเลอร์ สามสิบสอง แต้ม สี่ รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ครับ แบมมาเดบายอ ยี่สิบเอ็ด แต้มกับ สิบเอ็ด รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลนะฮะและมือยิง สาม คะแนนดันแคนโรบินสัน สิบแปด แต้ม แปด รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ครับสุดท้ายไมอามี่ชนะชาร์ลอตได้แบบไม่ยากครับ ส่วนผลงานของบรุกลินเนสในเกมล่าสุดครับก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บชัยในบ้าน สอง เกมรวดเกมล่าสุดสามารถชนะออร์แลนโดเมจิกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสี่ ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นสเปนเซอร์ดินวิดดี้ ยี่สิบเก้า แต้ม ห้า รีบาวด์ เก้า แอสซิสต์ครับเสริมด้วยแม่ทัพของทีมอย่างมิเกลบิดเจส ยี่สิบเอ็ด แต้ม ห้า รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์และมือยิง สาม คะแนนอย่างคาเมรอนจอห์นสัน ยี่สิบ แต้ม ห้า รีบาวด์ สอง แอสซิสต์สุดท้ายครับในเกมนั้นบรุกลินเนสเจ้าบ้านก็สามารถเอาชนะออร์แลนโดเมจิกได้แบบสวยงามครับทีมนี้ช่วยกันเล่นดีจริงๆครับแม้ไม่มีสตาร์ในทีมก็ตาม รุทวายส่งรายชื่อมาแล้วเจ้าบ้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทแน่นอนครับ point guard เป็นเจ้าไคลารีวันนี้จะได้ดวลกับสเปนเซอร์ดินวิดดี้ครับตำแหน่งนี้ผมว่าสูสีกันมากๆครับช่วงหลังก็ไม่ได้มีใครโดดเด่นอะไรมากมายทั้งคู่ครับ ไปที่มือยิง สาม คะแนน shooting guard เดนแคนโรบินสันกลับมาเป็นตัวจริงให้กับไมอามี่อีกครั้งครับจะได้ดวลกับมิเกลบิดเจสครับของทางด้านบรุกลินเนสครับซึ่งตอนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพของทีมครับตำแหน่งนี้ผมว่าบิดเจสเหนือกว่า Small forward ครับเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์จะได้ดวลกับมือยิง สาม คะแนนของบรุกลินเนสอย่างคาเมรอนจอห์นสันแน่นอนครับชื่อชั้นและฝีมือต้องยกให้กับเทพจิมมี่บัตเลอร์ ไปที่ Power Forward ครับเฮวูดไฮสมิธครับก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงของ Miami Heat เรียบร้อยครับจะได้ดวลกับโดเรียงฟินนี่สมิธครับซึ่งมีความโดดเด่นเรื่องของเกมรับครับเรื่องของชื่อชั้นและความเก๋าก็ต้องยกให้ฟินนี่สมิธครับเซนเตอร์คู่วงในครับจุดขายของไมอามี่ฮีทอีกหนึ่งตำแหน่งคือเจ้าแบมอเดบยอร่างยักษ์ครับจะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างนิโคลัสแครกตันครับตำแหน่งนี้แบมอเดบยอเหนือกว่าครับค่อนข้างจะชัดเจนครับ รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บครับไมอามี่ฮีทมีคนสำคัญอย่างเจ้าหนูไทเลอร์ฮีโร่ครับเจ็บข้อเท้าลงไม่ได้กลับมาได้หลังวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ส่วนบรุกลินเนสครับมี สอง คนสำคัญมีอาการบาดเจ็บคือแคมโทมัสเจ็บข้อเท้าครับและเจ้าเบนซิมมอนนะฮะเจ็บสะโพกครับกลับมาได้หลังวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับและนี่ก็เป็นโฉมหน้าตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับเจ้าบ้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทประกอบไปด้วยไคลารีเดนแคนโรบินสัน จิมมี่บัตเลอร์เฮวูดไฮสมิธและเจ้าแบมอเดบายอครับไมอามี่ฮีทชุดนี้ครับตอนนี้รั้งอันดับ สาม ของสายตะวันออกลงเล่น สิบเอ็ด เกมชนะ เจ็ด แพ้ สี่ ส่วนบรุกลินเนสทีมเยือนครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยสเปนเซอร์ดินวิดดี้มิเกลบิดเจสคาเมรอนจอห์นสันโดเรียงฟินนี่สมิธและนิโคลัสแคลกตันครับบรุกลินเนสรั้งอันดับ หก ของสายตะวันออกครับลงเล่น สิบเอ็ด เกมเท่ากันครับชนะ หก แพ้ ห้า ครับสถิติก็เป็นรองไมอามี่อยู่เล็กน้อยจิมมี่บัตเลอร์ในฤดูกาลนี้ครับยังไม่ได้ร้อนแรงมากนะฮะ ยี่สิบ แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ วันนี้จะได้ดวลกับมิเกลบิดเจสครับซึ่งก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพของบรุกลินเนสแบบเต็มตัวครับฤดูกาลนี้ออกสตาร์ท ยี่สิบจุดสาม แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากันครับแถมมีการ rebound ช่วยทีม หกจุดสอง ครั้งต่อเกม ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเคยดวลกันมาแล้วนะฮะในเกมแรกในมินิซีรีส์ครับชัยชนะตกเป็นของบรุกลินเนสนะฮะแบบพลิกล็อกครับแต่ในเกมนี้ครับอย่างไรก็ตามไมอามี่ฮีทครับยังได้เล่นในบ้านต่ออีกเกมครับคงต้องรักษาโมเมนตัมไว้ให้ได้ครับแล้วก็ล้างอายให้สำเร็จครับไมอามี่ฮีทภายใต้การนำของจิมมี่บัตเลอร์และแบมอเดวายอในวันนี้ครับขอการันตีชัยชนะในบ้านครับและน่าจะเป็นชัยชนะที่เกินสามแต้มยืนฝั่งจิมมี่บัตเลอร์ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ